โอ้
บักเอฟ
บักเอฟ บักเอฟ
กาแฟ
ครับ วันนี้ลุงเอี้ยงได้ออกจากสวน เช้านี้ที่ภูด่านทอง หมอกเยอะเลยครับ เพราะว่าฝนลงเม็ดทั้งคืน นู่นครับ ขอบคุณผู้มาเยือน ดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติ จิบกาแฟยามเช้า สวนฮักแพงครับ นี่ครับ พ่อครัวเช้านี้กำลังทำเมนูเด็ด
ก้อยหอยใส่ปลา
ก้อยหอยหยังก่อครับ
ก้อยดิบจะเอาไปคั่ว
โอ้ ใส่ปลา
ครับ
นี่ครับ ใส่มองบ่หมาน แต่ว่าก็พอได้ก้อย บรรยากาศเช้านี้ บรรยากาศแบบบ้านๆ เฮาหาอยู่หากิน มาแล้วได้เรียนรู้วิถีนะครับ หาปลาใส่มอง ข่ากะขุดอยู่กับนี่ครับ นี่ ชีวิตแบบบ้านๆ ที่สวนฮักแพงครับ วันฝนตกวันหยุดของเรา วันนี้ผู้การมาเยี่ยม
คิดฮอด
ครับ
แต่ว่าจะขึ้นภู ครัวฮักแพง แต่วันนี้ฝนตก หมอก ทะเลฝน เป็นหมอกฝน
ครับ เลยไม่ได้ขึ้น
เลยไม่ได้ขึ้น
แต่ทราบว่าเรามีคิวไปต่ออยู่
อยากไปยามพี่น้อง
ครับ
ทางโขง ดูสายๆ อาจจะอยู่ที่นี่สักพักก่อน
ครับผม
นะครับ ดูทะเลหมอก
ครับ
หอยก็มีให้กินแน่ เนี่ยมันลงตา
นี่ครับ อาหารต้อนรับลุงเอี้ยงวันนี้
ที่ย่างไปรถ เอาปลั๊กไฟกับโคมไฟมา มันมืด มันหน้าดำ
มีอยู่ครับ มีอยู่ครับ ไฟมีอยู่ นี่ครับ บรรยากาศบ้านสวนกับอาหารบ้านๆ
ต้มปากแป
เนี่ย ดูครับ
ต้มปากแป
โอ้
บักเอฟ
บักเอฟ บักเอฟ
ปากแป
ครับ วันนี้ลุงเอี้ยงได้ออกจากสวน
กลัวลุงไม่มี
ในรอบจักเดือนลุงได้ออกจากสวน
กี่เดือน สอง
สอง
2 เดือน
มีอาหารฝรั่งด้วย
อาหารฝรั่ง
อาหารฝรั่ง
ซุป ซุปมะเขือ
ซุป
ซุปมะเขือ
อันนี้ทอดปลาจากยโส
อันนี้ปลาส้มยโส
ปลาส้มยโสมาที่อุบล สวนฮักแพง
ยโสนี่โอหังอยู่บ่
ปลาส้มยโสเนี่ย อันนี้หูปลา ไปใส่มองเมื่อเช้า
เออ นะฮะ นี่ครับ
พ่อ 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 มาคนใหญ่
เอ้า <laughs> อีกแล้ว นี่ครับ
เฮ้ย มึงนั่งนี่ เรื่องตีกันนี่ แยกมันไปก่อน หาไกลไกลก่อน แยกมันหมู่
ฟัง ฟัง ฟังฝน
พ่อใหญ่ ได้ยินข่าวว่าหลานโทรมาให้ <laughs> เอาติ แปลติ ออกพรรษากลางพรรษานี่ เอาติ
กูอยากทอดปลาแดก แต่พ่อใหญ่ตอดเราบ่มักกินปลาแดก
ท้องขึ้น
ของหมักของดอง
ไม่ คันเฮาไปตอนนี้ เฮาได้ปลาแดก ไอ้ปลาแดกตอนใหญ่เด้ บัดปากลา
ไปอยู่บ่ล่ะลุง
ไปยังไง มันหัวขาด
โอ้ย
หัวขาด
อ้าว เป็นวิดีโอเฉย
เอาหน้าเข้ามา
ครับ เป็นวิดีโอเฉยเลย
หลวง
วันนี้นี่เรามีท่านผู้การพาเที่ยว นี่ ทับทิม
ที่ไม่เคยมา
ทับทิมไม่เคยมา มาวันฝนตก ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ
จะเห็นสายน้ำตกไหล
มีพลขับ <laughs> เป็นเกียรติมากเลย
วันนี้ฝนตกครับ ผมมาเยี่ยมที่วนอุทยานผาหลวง เดี๋ยวรอชมภาพสวยๆนะครับ นี่ครับ ผู้นำพา ร้านค้าก่อนขึ้นผาหลวงนะครับ มีทุกอย่าง
เสบียง
เสบียง ไป